เรียบร้อยซักลูกซองลงไปจังหวะนี้ น็อกดาวน์ไปหนึ่งคนครับแคนวูฟอีสปอร์ตยิงกันเองครับจังหวะนี้ครับผมรอดูครับชุบไปหนึ่งคนมาแล้วยังไง เรียบร้อยน็อกดาวน์ไปหนึ่งคนครับเรียบร้อยครับเจ็ดทีสี่ศูนย์แล้วขึ้นไปโอ้โหติดหัวไปหนึ่ง
I just wanna keep moving, keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track.
ก็ขอกราบสวัสดีครับผมผมไม่ได้ประธานสำนักหงส์นะครับขอจะรับชมคลิปนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งครับผมจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราแน่นอนสวัสดีครับ โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว Free Fire ทุกๆท่านด้วยนะครับผมก็ พบกับผมเช่นเคยเอเดประธานสำนักหงส์นะครับผมวันนี้เรามา war clan กันครับผม clan สำนักหงส์ VS กับ อะไรวะ clan Wolf Esport นะครับผมเออ clan Wolf Esport ทางเรามากันสามทีมนะครับผม clan Wolf มากันสี่ทีมนะครับไปครับเริ่มเกมกันเลย Let's go ก็ช่วยเป็นกำลังใจนะครับผมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมแข่งสำนักหงส์ด้วยนะครับอืม ก็ใครที่อยากจะดูผมไลฟ์สดนะครับผมก็ หรืออยาก เข้า ร่วมเป็นส่วนหนึ่งเป็น ครอบครัวสำนักหงส์นะครับก็ติดต่อมาได้ในแฟนเพจนะครับ หรือดูสตรีมสดนะครับผมก็ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับกดเข้าไปกดติดตามด้วยนะครับในแฟนเพจนะครับ ชื่อแฟนเพจว่าสำนักหงส์นะครับผมเออ ไปครับไปดูกันครับผมว่า แคนไหน จะเป็นแชมป์ในคืนนี้นะครับผม โอ้โหแคนวูฟอีสปอร์ตแม่งมาเต็มเลยครับผมอยากโหดเปลี่ยนชื่อทุกคนโอ้โหแคนผมได้ข่าวว่าแคนวูฟอีสปอร์ตนี่เป็นแคนใหญ่นะครับแคนใหญ่ นะครับผม ก็ขอบคุณนะครับผมขอบคุณทาง น้องเตยนะครับผมที่ติดต่อมาให้นะครับ ขอบคุณมากครับ ที่ได้เข้าร่วมสนุกกิจกรรมในครั้งนี้มา war clan กันครั้งนี้นะครับผมก็ขอบคุณมาก ถือว่ายินดีครับยินดีดีใจด้วยครับที่ได้ร่วมสนุกกับแคนใหญ่ๆแบบนี้นะครับผมเออแคนวูฟอีสปอร์ตเอ้า ฆ่ากันเองไงแคนวูฟอะไรนู่นยิงหัวกันแล้วเกิน มาถึงก็ยิงกันแล้วครับแคนวูฟอีสปอร์ตสุดยอดจริงๆแคนนี้แม่งเอาเรื่องว่ะ ลงปั๊บยิงปั๊บเลยครับจังหวะนี้ยังไง เรียบร้อยซักลูกซองลงไปจังหวะนี้ น็อกดาวน์ไปหนึ่งคนครับแคนวูฟอีสปอร์ตยิงกันเองครับจังหวะนี้ครับผมรอดูครับชุบไปหนึ่งคนมาแล้วยังไง เรียบร้อยน็อกดาวน์ไปหนึ่งคนครับเรียบร้อยแล้วเอ็ม จี สี่ศูนย์ลักไปโอ้โหติดหัวไปหนึ่งนัด จังหวะนี้ เอาเรื่องแกนวูฟอีสปอร์ตมาถึงปุ๊บเริ่มเลยครับผมพี่น้องเอ้ย สับศพเลยครับผมไม่รอช้า เอาเรื่องว่ะแกนวูฟอีสปอร์ต ฝั่งทีมนี้นก แตกไปสองคนนะครับผม ฝั่งนู้นก็แตกไปสองคนสองสองเท่ากันนะครับเรียบร้อยแกนวูฟอีสปอร์ตสังหารอีกหนึ่งคนนะครับ ไวจัดเลยพี่น้องอืม เอากันไม่ทันทีเดียวครับจังหวะนี้ เรียบร้อยครับไงมูฟสังหารกันอีกแล้วครับฝั่งนู้นโอ้โห อะไรวะเนี่ยมันคือสงครามรบหรือไม่ เกินไป ยิงกันเองกันหมดแล้วแกนวูฟ <laughs> จบเลยอย่างนี้ ถือว่าเขาตามทำตามกฎ ของเราจริงๆนะครับผมว่า เจอ ที่เออเจอแคนของตัวเองคือยิงหมดนะครับผมก็ เราก็เหมือนกันนะครับแคนเราเจอกันเองก็ยิงกันหมดเลยครับ เอาเรื่องอย่างนี้ก็กฎของอ่าวอลแคนครั้งนี้ห้ามใช้ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า กับขับรถนะครับผมแค่นั้นที่ที่เหลือใช้ได้หมด เอ ดับเบิลยู อะไรเอออะไรใช้ได้หมดเลยครับระเบิด นอกจาก เอ็ม เจ็ดสิบเก้า อย่างเดียวนะครับ โหแกนวูฟอีสปอร์ตตอนนี้เหลือคนเดียวเท่านั้นในที่นี้ครับที่ ที่ที่สองนะครับผมทีมที่สองเหลือคนเดียวเท่านั้น ทีมที่สองแกนวูฟอีสปอร์ตนะครับ จังหวะนี้ตัดสินใจนะครับผมลงไป สุสานเร็วไวเลยจังหวะนี้โอ้โหตกเขาแม่งเรื่องตกเยี่ยมด้วย ฝั่งของเราครับความแบบชิลๆที่ แคทชาวครับผมโอ้โหโคตรชิลเลย แคทสำนักหงส์ ฝั่งนี้แม่งยิงกันยับแล้วครับผมแกนวูฟอีสปอร์ต น้องเตยยังไง อยู่ที่อู่เรือนะครับผมเออ ไปดูฝั่งของเอเดฟสกายกันบ้างครับผมอยู่ตรงไหน เขตหิมานะครับผมเออ อีสปอร์ตตอนนี้ทีมที่หกนะครับเหลือสองคนเท่านั้นที่ปะทะกันตั้งแต่ต้นเกมนะครับเหลือสองคนเท่านั้นครับทีมที่หกและทีมที่แปดเหมือนกันครับผมเหลือสองคนเท่านั้นนะครับ แกนวูอีสปอร์ตนะครับผม โหเอาเรื่องแกนี้ลงปุ๊บยิงปั๊บเลยครับผม รวดเร็วทันใจชีวิตติดเทอร์โบ ในฝั่งของแคนสำนักหงส์ครับยังไม่ได้เสียเลือดเสียเนื้อกันเลยนะครับผมยังไม่ได้ปะทะกันเลย มาถึงก็แบบใส่กันเต็มเลยแกนวูอีสปอร์ต ทีมที่สองเหลือคนเดียวโหน่าสงสารเหลือเกินนะครับ เหลือคนเดียวเท่านั้น ในฝั่งของหัวแคน หัวแคน อ่า เอ เอส อี Sport สาขาสองนะครับผมก็เป็น อ่าแคนสำนักหงส์เหมือนกันแต่ว่าแยกมาเป็นสาขาสองและเปลี่ยนชื่อเป็น เอ เอส อี Sport นะครับเป็นสาขาสองของแคนสำนักหงส์นะครับผม เผื่อบางคนที่ยังไม่เข้าใจหรือยังไม่รู้เรื่องนะครับผมว่าตอนนี้แคนสำนักหงส์ได้แยกมาสร้างสาขาสองแล้วนะครับชื่อสาขาสองว่าชื่อว่า เอ เอส อี Sport นะครับใครที่สนใจที่อยาก เข้าร่วมเป็นหนึ่งเดียวในครอบครัวสำนักหงส์สาขาหนึ่งและสาขาสองก็ inbox มาได้ในเพจหรือว่าในช่องทาง YouTube นะครับผม จะมีแอดมินตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ และผมจะ stream สดทุกวันนะครับผมในช่องทางเพจก็ เที่ยงถึงบ่ายสองนะครับ test รับคนนะครับผมใครที่สนใจก็ เข้าไปดูไลฟ์สดกันได้นะครับ stream สดกันได้นะครับเออ <laughs> พูดลิ้นพันหน่อยๆก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมเออ ทีมที่สี่นะครับผมเหลือคนเดียวเท่านั้นเออไม่ใช่ทีมที่สี่เหลือสามคนแล้วนะครับผม เมื่อกี้ไปปะทะกับใครไม่รู้ นั่นนะยิงกันแล้วจังหวะนี้ เรียบร้อยด้านหลังโซนหลังมาจังหวะนี้แตกหรือไม่ โอ้โหหัวแตกเลยครับจังหวะนี้รู้สึกว่า ทีมไหนอะทีมที่แปดนะครับปะทะกัน ใช่แล้วทีมที่แปด อยู่ข้างล่างทีมที่แปดเหลือคนเดียวเท่านั้นกับทีมที่หกเหลือคนเดียวครับอยู่สุสานครับอยู่ไม่ไกลกันเลยเมื่อกี้ทีมที่แปดปะทะกับทีมที่สี่นะครับของแคนวูฟอีสปอร์ตนะครับ โอ้จังหวะนี้จับขาแล้วครับผมวูฟอีสปอร์ต ไปสดนะครับ เอาเรื่องแค่นี้มาถึงก็ยิงกันเองนะครับผม <laughs> แคนสำนักผมไม่สนใจแล้วจังหวะนี้จะมาตอนไหนก็ไม่รู้แล้ว <laughs> ยิงกันเองก่อนครับอย่างมัน เอาเรื่องจริงๆ จังหวะนี้แคนสำนักผมก็ตามล่านะครับว่าชุดนี้นะครับผมเป็นทีมที่หนึ่งเป็น ทีมของสำนักหงส์สาขาหนึ่งนะครับผม ในฝั่งสาขาสองก็นี่เลยครับผม เอ เอส อี Sport สาขาสองนะครับ ที่โพทินไอโพตัวเออ เอ็นอีสปอร์ตน้องเตย ขับมาที่อู่เรืออีกเช่นเคยนะครับผม เอสกายยังไง ก็ยังอยู่ที่เดิม ทีมที่หกกับทีมที่แปดโอ้โหเหลือคนเดียวเท่านั้น โอเคครับทีมที่แปดตอนนี้ลุยหมอกมาแล้วจังหวะนี้ เริ่มระแวงหน้าระแวงหลังครับผมก็เหลือคนเดียวเท่านั้น ในทีมของเขาผู้แบกที่แท้จริงครับผม <laughs> ไปตั้งไอ้วอล เดี๋ยวกูจะนั่งยังไงครับกูจะนั่งจะไปนั่งหรือไปนอนครับรอดู วันนี้เอเดกูจะนอนกับกูจะนั่งไม่อยู่ทีมเดียวกันส่วนมากคู่นี้ก็เป็นคู่หูคู่โหดกันครับผมจะอยู่ทีมเดียวกันตลอด นะ มีการส่งซิกนะครับ เอส I love you ครับผมหัวแคนสาขาสองนะครับคนนี้ บอกว่ารอบนี้พี่ประธานผมขอลงเองเลยนะพี่ ขอจัดหน่อย <laughs> จัดให้แล้วนะครับผม โอ้โหทีมที่สองก็เหลือคนเดียวเหมือนกันครับผมแกนวูดอีสปอร์ตนะครับผม โอ้ยหนึ่ง ก็ยังเหลือทีมที่สี่ที่แคนวูดอีสปอร์ตที่เหลือเยอะที่สุดนะครับทีมที่สี่ก็เหลือสามคนนะครับ ในฝั่งของแคน วูดอีสปอร์ตนะครับที่เหลือคนเดียวหมดเลย ยิงอะไรเอ่ย จะเจอคนหรือเปล่าเมื่อกี้ น่าจะใช่นะครับผมน่าจะเป็นแคนของแคนวูฟนั่นแหละ เรียบร้อยครับผมแคนวูฟอีสปอร์ต สังหารก็หมดตี้เลยทีเดียว <laughs> มีการเพชรโจกันด้วยครับผม <laughs> เป็นฝั่งของทีมที่ ทีมที่แปดนะครับผมได้แตกเป็นที่แรกนะครับหมดตี้ไปนะครับผมแคน ในฝั่งของแคนวูฟอีสปอร์ตนะครับ ก็เหลืออีก คู่ที่หก ทีมที่หกจังหวะนี้ยังไงเจอกับแคนสำนักหงส์ไงมั้ง ใช่แล้วเจอในฝั่งของทีมเอเดสกายนะครับผม อะไรวิ่งอะไรวะนะ แต่รู้สึกว่านะครับตั้งแต่ต้นเกมถึงตอนนี้นะครับแคนสำนักหงส์ไม่ได้มีปะทะหรือว่าไม่ได้ขึ้นชื่อเลยนะครับผม ไม่ได้ทหารใครเลยนะแคนสำนักหงส์ ยังไม่ขึ้นชื่อเลยนะครับโอ้ยฝั่งนี้ก็มีจังหวะนี้เจอกันแล้วครับผม แคนสำนักหงส์กับแคนวูดอีสปอร์ตนะครับผม เมื่อกี้ผมเห็นแวบๆแคนวูดอีสปอร์ตอยู่บ้านฟาร์มขวามือเมื่อกี้ใช่เลย แต่ก็อยู่บนเนินคนหนึ่งเออใช่ กลับไปดูบนเนินก่อนตอนนี้ย้ายมาบนป้อมแล้วก็จังหวะนี้ รู้ตัวหรือไม่ใช่นี่ไงนี่ไง ในฝั่งของอ๋อยสดเป็นวูฟอีสปอร์ตอ๋อยสดอะ ฝั่งนี้เจอแล้วครับจังหวะนี้ยังไง ไปครับผมกลับไปมุมของเอเดสกายกันบ้างจะทำยังไงต่อไปโอ้โหเจ็บนะครับน่าจะโดนสวนมาเมื่อกี้ ใส่โบ้งแม่งกูว่าโจรใต้นะ <laughs> มันได้มาจากไหนวะไอ้โม่งนั่นน่ะ เกินสรรหากันจริงวะ ชอบจริงๆกันใจไอ้โม่งกันเนี่ย ตอนนี้รู้สึก <laughs> อยู่ในบ้านหลังเดียวแม่งเป็นซี่เลย สำนักหงส์กูจบเลย ในฝั่งเอเดสน้องมิวน้องพีคยังไง แคมป์อยู่ที่เมืองพีคนะครับเมืองพีค สายแคมป์จัดเลยครับแคมป์สำนักหงส์ <laughs> มาครับผมทีมที่สองแกนวูฟอีสปอร์ตเหลือคนเดียวเท่านั้นทีมที่สอง ฝั่งนี้ก็ไปถึงไหนกันแล้ว โอ้เข้ามาฝั่งนี้กันแล้วนะครับผม โอ้รู้สึกว่าในฝั่งของเอเดสสกายนะครับผมน่าจะตามล่านะครับ ตามล่าที่เมื่อกี้นะครับผม เดี๋ยวนะครับรอครับรอครับเจอมีประเด็นแน่นอนครับตรงนี้ ตามล่ามันถึงนี้ไม่เจอได้ไง กลับไปดูทีมเมื่อกี้ครับผมยังไง เจอแล้วครับเจอแล้วนิ่งๆอยู่ครับตอนนี้นิ่งอยู่ครับ ยังไม่เปิดเผยตำแหน่งนะครับน่าจะไป เข้าวงกันก่อนหรือเปล่า แต่ขึ้นเบิร์นนะครับผมบอกเลยขึ้นเบิร์นเจอกับทีมของน้องพีคแน่นอน นี่ไง ทีมน้องพีคขึ้นเบิร์นกลับไปแล้วจังหวะนี้ สกายจะเปิดเลิกเลยไหม เอ้ยไม่เจอกันเองเว้ย <laughs> โชคดี <laughs> ทำเจอกันเองมันยิงกันบานเลยนะ ในฝั่งของน้องพีคย้ายขึ้นข้างบนนะครับผม ไปกลับไปดูฝั่งของ แกนวูฟอีสปอร์ตกันบ้างครับจังหวะนี้อ้อมมาฝั่ง โรงสีครับเรียบร้อยโดนสวนเข้ามาแล้วหนึ่งนัด ทักทายไปเบาๆครับผม โดนดักขอบวงเรียบร้อยครับผมในฝั่งของแคนวูฟอีสปอร์ตนะครับผม โดนดักแล้วครับโดนดักวงนะครับจังหวะนี้ ฝั่งของทีมของสกายเอเดสกายครับผมทีมที่ห้า ได้ดักวงเป็นที่เรียบร้อยครับผมชิด position เรียบร้อย ขึ้นก็ลำบากสกายกัดไม่เป่าไม่ปล่อยครับ เปิดเลิกแล้วครับจังหวะนี้มีประเด็นแน่นอนข้างหน้า ไปสเกมโบมาเปิดตำแหน่งไปจังหวะนี้ เรียบร้อยที่ข้างหลังมาแจมหรือเปล่าที่ของน้องพีคนะครับ สังหารไปเรียบร้อยครับผมจังหวะนี้ยังไง เรียบร้อยครับที่ของน้องพีคได้ยินซอยหลังเข้ามาครับ จังหวะนี้ วิ่งเข้าวงมาแล้วจังหวะนี้ครับมีประเด็นแน่นอนข้างหน้านี้ ไปสับเยงครับยังไงเรียบร้อยครับน้องมะเหมี่ยวสังหารไปสองคนข้างหลังสองคนเลยครับจังหวะนี้ ขวดแตกยังไง เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะทุกคน น็อกดาวน์ไปหนึ่งครับจังหวะนี้เข้าวงมา แต่รู้หรือไม่ข้างหน้ามีที่ของน้องพีคอยู่ข้างหน้าครับผมรออยู่จังหวะนี้ ฝังระเบิดเข้าไปครับจังหวะนี้ยังไง น้องพีคก็จะได้ลงไปด้านล่างนะครับผม ยึดโพซิชั่นน่าจะไปยึดเข้าวงนะครับจังหวะนี้ น้องพีคจะแก้เกมยังไงครับรอดู ตรงนี้เงียบเหงาเลยครับ ไปดูฝั่งของ ก๊อตกันบ้างครับผมข้างหน้าโอ้โหบ้านแอลมีครับบ้านแอลมีครับจังหวะนี้ ข้างล่างก็จะปะทะข้างบนก็จะปะทะเรียบร้อยน้องมะเหมี่ยวยิงไปอีกแล้ว โหเจอกันโอ้โหบานเลยครับจังหวะนี้ยังไง ถ่ายใครไม่ทันเลยครับจังหวะนี้ ลากยิงไปครับจังหวะนี้ยังไง โอ้บ้านแอลโดนโถมแล้วจังหวะนี้บ้านแอลโดนโถมแล้วด้านบนก็มีที่ของน้องพีค โดนโถมแล้วครับจังหวะนี้ ไปฝั่งที่นี้กันบ้างครับเมื่อกี้ยังไม่ออกกล้องเลยนะครับ เรียบร้อยครับฟาโรห์น็อกดาวน์แตกไปครับผมหนึ่งคน โอ้โหโดนสังหารไปแล้วครับผมน้องพีคหรือเปล่าเมื่อกี้ เอ้ยน้องมิวนะครับน้องมิว เรียบร้อยครับผมหัวแตก เหลืออีกกี่ทีมเท่านั้นหนึ่งสองสามสามทีมเท่านั้นครับผม ในฝั่งของแกนวูดอีสปอร์ตก็เหลือทีมที่สี่ครับเหลือสองคนเท่านั้น ปล่อยสดยังไงครับผมจังหวะนี้ขาเข้าแปด แอนเค้กแล้วไงล็อกดาวน์ไปครับจังหวะนี้ ยิงล้มได้ทั้งนั้นวูดอีสปอร์ตได้แตกวงไปหนึ่งคนครับ เหลือสำนักหงส์เท่านั้นแล้วตอนนี้ สำนักหงส์กับสำนักหงส์กับเรียบร้อยครับผม ก็เป็นในฝั่งของแคนสำนักหงส์สาขาสองนะครับผมที่ชนะไปในค่ำคืนนี้นะครับผมก็ ขอขอบคุณแคนวูดอีสปอร์ตนะครับผมที่ร่วมมาสนุกด้วยกันนะครับขอบคุณมากนะครับผม ก็เจอกันใหม่อ่ารอบหน้านะครับ คลิปนี้ขอจบกันเพียงเท่านี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ดูคลิปเสร็จแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราแน่นอนเลยสวัสดีครับ